สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยาหยีนิยายเสียง ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินไปกับนิยายเสียงเรื่องนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังนิยายเสียง ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ และที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำนิยายเสียงเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ
เรื่องแฟนเด็ก ให้เสียงโดยกีรติ ผลิตโดยยาหยีนิยายเสียง ตอนที่สอง เช้าวันใหม่
เป็นไงบ้างพี่พราว
ออนิชาปรีเข้ามาถามเมื่อพบกันในเช้าตรู่วันแรกของการทำงานหลังจากหยุดสุดสัปดาห์ ขณะที่แพรพราวกำลังยืนจิบกาแฟที่ห้องครัวเล็กๆในส่วนของออฟฟิศบุคลากรของโรงแรม
เรื่องอะไรหรอออน ก็เด็กนั่นไง
ออนิชากระซิบกระซาบเมื่อเห็นคิ้วที่ขมวดยุ่งของแพรพราว ใคร เธอยังไม่เข้าใจสิ่งที่ออนิชาถาม
ช่างดิน
จนเจ้าตัวหัวเราะเบาๆก่อนขยายความ แพรพราวแววตาวูบไหวเล็กน้อยก่อนปรับให้เป็นปกติ ก็เพราะคนที่ออนิชาถามถึงนี่แหละที่ทำให้เธอนอนไม่หลับเมื่อคืน เช้ามาถึงต้องพึ่งกาแฟถ้วยโต ทั้งที่ปกติเธอไม่ค่อยข้องแวะกับเครื่องดื่มพวกนี้เธอเองก็ไม่นึกว่านายดินนั่นจะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเธอ จนทำให้กว่าจะข่มตาหลับลงก็ปาเข้าไปครึ่งค่อนคืน แววตาที่หม่นวูบลงกับท่าทีห่างเหิน หลังจากแสดงออกว่าเขากับเธออยู่คนละระดับ มันกลับทำให้รู้สึกเสียใจ
อืม เขาก็ทำงานดี
เธอเลี่ยงที่จะพูดตรงๆ
ไม่ใช่พี่
ออนิชาถอนหายใจพลางส่ายหน้าไปมาอย่างเอื่อมๆ
ออนหมายถึง พี่ไม่รู้สึกอะไรกับเด็กนั่นบ้างหรือไงจ๊ะ
ออนิชาถามตรงๆจนแพรพราวหน้าแดงก่ำ เธอเคยมีคนรักแล้วก็จริง กระทั่งทุกวันนี้กับคุณการันก็ไม่ใช่ว่าเธอกับเขาจะไม่มีความสัมพันธ์ฉันชายหญิง จะว่าไปผู้หญิงสมัยใหม่อย่างพวกเธอไม่เคยถือสาเรื่องพวกนี้ กระทั่งวิไลเองที่จัดว่าหัวโบราณพอสมควรก็ยังเข้าใจ เธอเลี้ยงตัวเองได้มีหน้าที่การงานดี แค่ยังไม่อยากตกลงปรงใจแต่งงานกับใครสักคนเท่านั้นเอง ออนิชาก็เช่นกัน บ้าน่ะออน แพรพราวเดินหนีกลับมาที่โต๊ะทำงาน ออนิชาเดินตามมาเมาส์ต่อ ยังไม่ถึงช่วงเวลาทำงาน เธอยังมีเวลากระเซ้าแพรพราวเรื่องเด็กหนุ่มที่เธอเห็นเขาแอบมองแพรพราวด้วยสายตาที่บอกถึงความสนใจ
แหมพี่พราว แค่สนุกสนุกหรอกนะ
เธอพูดด้วยความคะนองปาก
ในดินนั่นหน้าตาท่าทางไม่น่าเป็นแค่ช่างเทคนิค เสียดาย เนอะพี่พราว
ออนิชากระเซ้าแหย่เธออย่างเจ้าเล่ห์ ไม่รู้สิ พี่ไม่ได้สนใจ
แต่ออนว่าเขาสนใจพี่พราว
แพรพราวรู้สึกใจเต้นแรง ใช่ ทำไมเธอจะไม่รู้ ก็เหมือนที่ออนิชารู้นั่นแหละ สายตาของเขาที่ลอบมองเธอหลายครั้ง ถึงแม้จะไม่ได้ทำกรุ้มกริ่มจนน่าเกลียด ตรงข้ามมันกลับเต็มไปด้วยความเจียมตัว เหมือนทีท่าที่พยายามปฏิบัติต่อเธอ ทั้งที่สายตาของเขาบ่งบอกถึงความสนใจเธอเยี่ยงหนุ่มสาว เธอน่าจะโกรธที่เขามองเธอด้วยสายตาอย่างนั้น แต่แพรพราวโกรธตัวเองมากกว่า ที่นอกจากเธอจะไม่ขุ่นใจแล้ว ยังร้อนไปทั้งตัวเมื่อได้สบตากับชายหนุ่ม เธอถึงนอนไม่หลับทั้งคืน กลัวใจ หากยังปล่อยให้เขามีโอกาสได้พบเธอ แพรพราวอาจจะทำอะไรที่ผิดต่อความคาดหวังของตัวเอง เธออายุปูนนี้ไม่ใช่เด็กสาวๆที่จะทำอะไรโดยไม่นึกถึงผลที่ตามมา อย่างไรเสียเธอก็คงไม่ลดตัวเองลงไปคบหากับเด็กนั่น อย่างที่วิไลพูดน่ะถูกแล้ว อย่างเราถ้าจะมีใครสักคนก็ควรที่จะดูแลเราและครอบครัวได้ ไม่อยากเปลืองตัวทดลองคบทั้งที่รู้ว่า วันหนึ่งก็ต้องเลิกรากันไปเพราะไปกันไม่ได้ ว่าแต่เธอใช้อะไรตัดสินเล่าว่าเธอกับนายดินไม่สามารถคบกันได้ ก็คงไม่แคล้วเปลือกนอกที่สังคมกะเกณฑ์ไว้นอกเหนือจากความต้องการของหัวใจ
ลองคบเล่นๆไม่เห็นเป็นไรเลยพี่ หน้าตาท่าทางอย่างนายนั่นควงเล่นๆให้เด็กสาวๆอิจฉาแก้เบื่อ
แพรพราวส่ายหน้าไปมา เธอไม่จำเป็นต้องแก้เบื่อด้วยวิธีพวกนี้ แต่ยังไม่ทันที่ออนนิชาจะพูดอะไรต่อ วิไลก็เดินเข้ามาที่โต๊ะของแพรพราวเสียก่อน
คุยอะไรกันอยู่สาว
ๆ ออนนิชาจึงต้องสงบปากสงบคำ วิไลไม่ค่อยชอบฟังเรื่องพวกนี้นัก ยิ่งถ้ารู้ว่าออนนิชามาตื้อถามเรื่องช่างดินคนนั้นมีหวังวิไลต้องตำหนิชุดใหญ่ ออนนิชาจึงหาทางเลี่ยงเสีย
ๆ ออนกลับไปที่โต๊ะนะคะ
แหม พอฉันมาเธอก็รีบไปเลยนะยายออน
ก็ออนรู้ค่ะ พี่วีต้องมีเรื่องคุยกับพี่พราว
ออนนิชายิ้มเจือนๆ
รู้หน้าที่ก็ดีแล้วย่ะ
วิไลแกล้งว่าออนิชารอจนออนิชาเดินกลับออกไปแล้ว จึงหันมาคุยกับแพรพราว
เรื่องโปรเจกต์งานส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดที่ทางโรงแรมจะร่วมด้วยนะไปถึงไหนแล้ว อาทิตย์หน้าเธอต้องเสนอในที่ประชุมแล้วนะ พี่ก็หวังจะดันเธอขึ้นก่อนที่พี่จะออกนี่แหละ
แพรพราวยิ้ม
ขอบคุณค่ะพี่วิ
เธอซึ้งน้ำใจของวิไล
พราวก็กำลังเขียนโครงการอยู่ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ตั้งใจว่าจะนำเสนอเกี่ยวกับวัฒนธรรมของจังหวัด
เธอเล่าคร่าวๆก่อนจะเอ่ยถาม
พี่วิคะ รู้สึกเหมือนคุณตรียุทธจะมีบ้านไม้เก่าของตระกูลอยู่ตรงถนนริมน้ำใช่ไหม
อืม
เป็นห้องแถวไม้เก่าๆอายุร่วมร้อยปีแล้ว เป็นของต้นตระกูลคุณตรียุทธที่นั่นเป็นกิจการโรงแรมแห่งแรก
เธอพยักหน้า
พราวขับรถผ่านๆยังมองอยู่บ่อยๆดูคลาสสิกดีนะคะ เพิ่งรู้ว่าเธอเองก็สนใจของโบราณกับเขาด้วย
วิไลทำหน้าแปลกใจ
ก็มีบ้างค่ะ พราวชอบอะไรที่ดูเป็นไทยๆดี
แพรพราวยิ้ม
ไม่น่าเชื่อ
วิไลบอกตรงๆ เพราะที่เธอเห็นแพรพราวค่อนข้างเป็นคนสมัยใหม่ เพียงแต่ไม่ถึงกับเปรี้ยวปี๊ด ว่าแต่เธอถามพี่ถึงเรื่องโรงแรมเก่านั้นทำไม วิไลรู้สึกสงสัยขึ้นมา
พราวคิดว่าจะใช้ที่นั่นทำเป็นถนนคนเดินค่ะ
ถนนคนเดิน วิไลเลิกคิ้วด้วยความรู้สึกสนใจ
ค่ะ จังหวัดเรายังไม่มีถนนคนเดิน
เธอพูดเกริ่นออกมา
หากว่าโรงแรมของเรากับการท่องเที่ยวของจังหวัดร่วมมือกันทำถนนคนเดินขึ้นมาบ้าง พราวว่าก็น่าจะเรียกนักท่องเที่ยวให้เข้ามามากขึ้น
เหมือนที่อื่นๆสินะ อย่างเชียงใหม่หรือที่อื่นๆตอนนี้ก็เกือบทุกจังหวัด
แต่พราวจะทำให้เป็นถนนวัฒนธรรม เพื่อให้มีจุดขายแตกต่างจากที่อื่นๆ และโรงแรมเก่าของคุณตรียุทธก็น่าจะใช้เป็นจุดขายได้นะคะ
แพรพราวบอกถึงความคิดของเธอที่วิไลเห็นว่าเป็นความคิดที่ดีทีเดียว
อย่างน้อย โรงแรมเราก็มีส่วนร่วมและยังเป็นการโปรโมทไปในตัว
วิไลพยักหน้าพร้อมกับรอยยิ้มที่บ่งบอกถึงความเชื่อมั่น พี่คิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกเธอ
พราวจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
แพรพราวรับปาก เธอตั้งใจทำงานชิ้นนี้มาก เพราะมันจะเป็นการแสดงให้ทุกคนรู้ว่า เธอมีความสามารถมากพอที่จะขึ้นมาแทนที่วิไล ชีวิตเธอจะมีอะไรสำคัญไปกว่า ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วนี่เธอรู้หรือยัง เรื่องที่ผู้ใหญ่จะให้เธอกับปาหนันเสนอโปรเจกต์งานพร้อมกัน แพรพราวเงยหน้ามองวิไลพร้อมส่ายหน้ากับข่าวที่เพิ่งได้รู้
ไม่ทราบเลยค่ะ
อืม วิไลยืนยัน พี่คิดว่าผู้ใหญ่คงใช้โปรเจกต์ใหม่นี่แหละตัดสินระหว่างเธอกับปาหนันว่าใครจะเหมาะสมที่จะขึ้นมาแทนพี่ วิไลปลายตามองรอบข้างยังไม่มีใครเข้ามาในออฟฟิศที่อาจจะมาได้ยินในสิ่งที่เธอกำลังจะบอกแพรพราว เธอไม่อยากให้แพรพราวลำบากใจ บอกตรงๆนะพราว พี่เชียร์พราวมากกว่า วิไลให้เหตุผล ไม่ใช่ว่าเพราะพี่สนิทกับพราวหรอกนะ แต่อย่างที่เรารู้ๆกัน ปาหนันยังเด็กเกินกว่าที่จะมาทำงานแทนพี่
แต่ปาหนันก็มีความสามารถมากนะคะ
แพรพราวพูดด้วยความจริงใจ ถึงเธอจะไม่สนิทกับปาหนันและหลายครั้งที่รู้สึกถึงความไม่ชอบหน้ากันสักเท่าไหร่ รายนั้นพูดจาไม่ค่อยดีกับแพรพราวนัก หากต้องร่วมงานกันหลายครั้งก็เป็นไปด้วยความฝืนใจ เธอไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง และไม่อยากคิดว่าเพราะปาหนันรู้จักสนิทสนมกับคนบ้านนั้น เพราะดูจะเป็นการไม่ยุติธรรมสำหรับปาหนันนัก แพรพราวไม่ชอบเอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนกับเรื่องงาน พี่ก็ไม่เถียงหรอกนะ วิไลเองก็ยอมรับ แต่เธอก็รู้ว่าปาหนันยังเด็กเกินไป แพรพราวเข้าใจความหมายของวิไล ความสามารถของปาหนันนั้นจะว่ากันตามจริง เธอก็เป็นคนเก่งคนหนึ่ง ถึงแม้จะอายุน้อยกว่าแพรพราว แต่อุปนิสัยใจคอหลายๆอย่างที่เธอต้องปรับปรุง โดยเฉพาะความเป็นคนเจ้าอารมณ์ไม่เก็บความรู้สึก วิไลมองว่าถ้าปาหนันยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ยากที่เธอจะขึ้นเป็นหัวหน้าใครได้ ยิ่งถ้าความประพฤติส่วนตัวของเธอยังไม่ค่อยดีนัก ใครต่อใครก็คงไม่ให้ความเกรงใจเธอ ปัญหาเรื่องการทำงานก็จะพัวพันตามมา ไม่ใช่ว่าเป็นเด็กของคุณตรียุทธแล้วจะทำอะไรตามอำเภอใจได้หรอกนะ แพรพราวนิ่งไม่อยากออกความคิดเห็นเรื่องส่วนตัวของปาหนันเธอเองก็ยังมีชนักติดหลังเรื่องพวกนี้ถึงแม้จะไม่ได้หนักหนาเท่ากับปาหนันที่ยุ่งเกี่ยวกับคุณตรียุทธทั้งที่อีกฝ่ายมีครอบครัวแล้วส่วนเธอคบหามีความสัมพันธ์กับคุณการันถึงแม้ยังโสดหากแต่ก็ยังไม่มีวี่แววจะแต่งงานให้ถูกต้องตามความเหมาะสมทางสังคม เธอก็เหมือนกันพราว วิไลแนะนำหญิงสาวตรงๆน่าจะตกลงปลงใจกับคุณรันเสียผู้ใหญ่จะได้เกรงใจอะไรๆก็ง่ายขึ้นคุณตรียุทธอาจจะไม่กล้าทำอะไรตามใจตัวเองนะ อย่างน้อยเธอก็เป็นเมียเพื่อนเขา วิไลยิ้มไม่ได้พูดอะไรอีก
พี่วิขาพี่วิ
เด็กสาวคนหนึ่งที่ทำงานเป็นประชาสัมพันธ์ที่หน้าเคาน์เตอร์ของโรงแรมเดินหน้าตื่นกระหืดกระหอบเข้ามา วิไลกับแพรพราวหันไปมองด้วยความตกใจ
เร็วเถอะค่ะพี่ออนกับพี่ลูกปลาทะเลาะกันใหญ่แล้ว แกอีหน้าด้าน
แกน่ะสิหน้าด้านผู้ชายเขาไม่รักก็ไปตามตื้อเขาอยู่นั่น หยุดเดี๋ยวนี้ออนิชา วิไลส่งเสียงดังปรามพร้อมกับเดินรี่ตรงเข้าไปหาออนิชาก่อนจะกระชากตัวออนิชาไว้หลังจากที่เห็นพนักงานสาวๆคนอื่นในแผนกต่างกำลังพยายามช่วยกันยื้อยุดฉุดตัวออนิชาเธอกำลังพยายามจะพุ่งตัวเข้าไปหาปาหนันส่วนปาหนันคู่กรณีเธอลอยหน้าลอยตามองออนิชาด้วยสายตาดูแคลนไม่ต้องให้ใครมายื้อยุดเธอไว้เพราะปาหนันไม่คิดจะลงไม้ลงมือกับออนิชาอยู่แล้วเธอฉลาดพอที่จะรู้ว่าขืนทำอย่างนั้นก็เท่ากับลดตัวลงไปแลกมันไม่คุ้มเรื่องอะไรเธอจะทำอย่างที่ออนิชาทำอยู่คิดจะปรีเข้ามาตบเธอทำอย่างนั้นใครต่อใครก็ยิ่งตราหน้าว่าบ้าผู้ชาย
มีสติหน่อยสิออน
แพรพราวเข้าไปช่วยวิไลอีกแรง
พี่พราว
เธอหันมามองแพรพราวแววตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้น มันเรื่องอะไรกัน วิไลถามไม่มีใครตอบเธอจึงซักไซเอากับพนักงานคนที่วิ่งไปเรียกวิไลโชคร้ายของออนิชาเมื่ออีกฝ่ายเป็นคนของปาหนันที่สนิทสนมกันดีเรื่องที่เล่าออกมาจึงดูเหมือนปาหนันจะกลายเป็นนางเอก
ก็พี่ออนสิคะ
เธอจีบปากจีบคอพูด
จู่ๆก็เดินมาหาพี่ลูกปลาพูดจาหาเรื่องยังไม่พอและยังจะตบพี่ลูกปลาอีกด้วยนะคะ อีตอแหล
ออนิชาเหลืออด พอได้แล้วออน วิไลตวาดเสียงเข้ม เธอควรจะเกรงใจฉันบ้าง ฉันเป็นหัวหน้าพวกเธอนะ เธอยังกล้าด่าข้ามหัวฉัน
แต่ออน
แล้วนี่อะไร อย่าบอกนะว่าเธอทะเลาะกับปานันเพราะเรื่องผู้ชาย วิไลโพล่งถามด้วยน้ำเสียงดูแคลน ลูกปลาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะคะ พี่วิออนเข้าใจผิดไปเองทั้งที่ลูกปลาคุยกับเชอรี่ซึ่งเรากำลังคุยถึงนักร้องคนหนึ่งแท้ๆ ออนคงเข้าใจผิดว่าลูกปลาพูดถึงพีรพล วิไลมองหน้าออนิชาด้วยความผิดหวังถึงจะไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าใครผิดถูกกันแน่แต่ออนิชาก็ผิดเต็มประตูที่ไม่รู้จักระงับอารมณ์เพราะภาพที่วิไลเห็นมันฟ้องขณะที่ออนิชาถูกยื้อยุดฉุดกระชากไว้แต่สองมือยังไขว่คว้าจะทำร้ายปาหนันแต่ปาหนันกลับยืนเฉยแสดงให้เห็นว่าอีกฝ่ายเก็บอารมณ์ได้เก่งกว่ามาก เธอแย่มากออนิชาไม่รู้จักอายคนอื่นเขาบ้าง อายุก็ไม่ใช่น้อยหรอก แต่พี่วิคะ เธอสบตาวิไลด้วยแววตาสั่นระริกน้ำตาคลอเบ้าหันมองแพรพราวอย่างขอความเห็นใจ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่พราว แพรพราวมองออนิชาด้วยความเห็นใจแต่เธอจะทำอะไรได้มากไปกว่าช่วยจับตัวออนิชาไว้ไม่ให้ทำอะไรที่จะทำให้ตัวออนิชาเองดูแย่ไปกว่านี้ในสายตาเพื่อนร่วมงาน ออนิชาอยากเล่าความจริงให้วิไลฟังความจริงที่ว่าเธอพบปาหนันขณะที่กำลังจะเดินเข้าห้องน้ำเมื่อปาหนันเห็นเธอก็รีบหันไปคุยกับเพื่อนสนิททำนองว่าเมื่อคืนไปเที่ยวผับที่พีรพลร้องเพลงอยู่แม้จะรู้ทั้งรู้ว่าออนิชาคบอยู่กับพีรพลแต่ปาหนันก็ยังเล่าในทำนองที่เธอกับพีรพลไปเที่ยวกันต่อหลังผับเลิก ปาหนันไม่มีความเกรงกลัวเธอเลยสักนิดทีแรกออนิชาก็พยายามอดกลั้นแต่ปาหนันยิ่งพูดจายั่วอารมณ์เธอจนมันเดือดพล่านและปะทุออกมาในที่สุด ออนิชาเหลืออดเธอจึงมีปากเสียงรุนแรงกับปาหนันจนถึงขั้นจะลงไม้ลงมือถ้าคนสนิทของปาหนันไม่ไปตามวิไลมาห้ามซะก่อน พราว เธอพาออนิชาไปสงบสติอารมณ์ซะ วิไลออกคำสั่งเธอหันมองออนิชาแล้วหันมามองปาหนันก่อนบอกแกมขู่ แล้วเรื่องนี้ขอให้ยุติเท่านี้พอ ฉันหวังว่าคงไม่ได้เห็นภาพน่าเกลียดพวกนี้อีก ถ้าอยากมีเรื่องกันเชิญออกไปมีเรื่องที่อื่น ไม่งั้นฉันจะรายงานผู้ใหญ่ ฉันไม่สนหรอกนะว่าใครจะเป็นเด็กของใคร ปาหนันหน้าชาเธอรู้ว่าประโยคหลังวิไลกระทบถึงใครปาหนันเม้มปากตัวเองไว้แน่นหันมองไปทางอื่นด้วยความเจ็บใจเพราะรู้ว่าวิไลไม่ได้เชื่อเธอเต็มร้อยที่แสดงอาการปรามออนิชาก็เพื่อไม่ให้ออนิชาทำอะไรที่วู่วามากไปกว่านี้ ถ้าออนิชายังขืนระงับอารมณ์ไม่อยู่มีหวังต้องโดนไล่ออกและปาหนันก็อยากให้เป็นเช่นนั้น แพรพราวดึงตัวออนิชาออกไปจากตรงนั้นปาหนันมองตามหลังด้วยสายตาชิงชังเธอไม่ชอบหน้าออนิชาพอๆกับที่เกลียดแพรพราวกับแพรพราวเธอไม่เคยมีปากเสียงด้วยหรือแม้แต่ถกเถียงกันด้วยความไม่พอใจแม้เธอจะพยายามหาเรื่องด้วยความหมั่นไส้แพรพราววางตัวดีเก็บอารมณ์เก่งกว่าออนิชามากนักปาหนันอิจฉาแพรพราวถึงแม้จะอายุมากกว่าเธอก็จริงแต่แพรพราวกลับดูสวยสง่าโดดเด่นมากกว่าใครในแผนกนี้และแพรพราวยังเป็นคนทำงานเก่งจนผู้ใหญ่หมายตาว่าแพรพราวอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งมาแทนวิไลเธอนึกอิจฉาที่ผู้หญิงอย่างแพรพราวจะมีชีวิตที่ดีกว่าที่ควรจะเป็น ปาหนันไม่ชอบแพรพราวมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่แรกเห็นและรู้ว่าแพรพราวเป็นแค่ลูกเมียน้อยของญาติสนิทเธอคนหนึ่ง เมื่อลุงของแพรพราวเสียครอบครัวของลุงก็มีปากเสียงกับแม่ของแพรพราวเรื่องทรัพย์สมบัติแม้ว่าลุงจะทำพินัยกรรมไว้หากครอบครัวของเมียหลวงก็ไม่ต้องการให้ครอบครัวของเมียน้อยแตะต้องทรัพย์สมบัติสักชิ้นที่ควรเป็นสิทธิ์ของเมียหลวงแต่เมื่อต่อสู้ทางกฎหมายไม่สำเร็จก็ต้องปล่อยเลยตามเลย หากความเครียดแค้นชิงชังยังคงอยู่ปาหนันเองที่พลอยไม่ชอบหน้าแพรพราวก็พานเกลียดเธอมากขึ้นเมื่อต้องมาร่วมงานกันนอกจากต้องกลายมาเป็นคู่แข่งกันในเรื่องงานปาหนันยังไม่พอใจที่การันเพื่อนรุ่นน้องของคุณตรียุทธมาชอบแพรพราว ใครต่อใครก็รู้ว่าการันทั้งหล่อทั้งรวยแม้จะมีอายุแต่ก็ไม่น่าเกลียดดีกว่าคุณตรียุทธตรงที่รายนั้นยังเป็นหนุ่มโสดปาหนันเป็นได้แค่เด็กเก็บคุณตรียุทธถึงจะเป็นเจ้าของโรงแรมแต่เธอก็ต้องทำหน้าชื่นอกตรมไม่เหมือนแพรพราวที่คบหากับการันได้อย่างสะดวกใจ หลังจากแพรพราวพาออนิชาเดินออกไปแล้ววิไลจึงหันมาพูดกับปาหนัน อย่าคิดว่าที่ฉันไม่เอาเรื่องเธอเพราะเชื่อเรื่องที่เธอพูดนะ วิไลพูดอย่างรู้นิสัยของปาหนันดี แต่ฉันเห็นแก่ที่เธอรู้จักระงับอารมณ์ไว้ไม่ทำอะไรที่น่าขายหน้าอย่างออนิชา ปาหนันเชิดหน้ามองทางอื่นไม่สบตากับวิไล ถ้ายังมีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่าปาหนัน ไม่ค่ะ ปาหนันส่ายหน้าแต่ในใจเต็มไปด้วยความเดือดดาล อีแก่อีกไม่นานก็ไม่ได้ชูคออยู่ที่นี่แล้วฉันจะไล่คนของแกออกให้หมด ในเวลาต่อมาแพรพราวพาออนิชาเดินออกมาจากเหตุการณ์ที่เกือบจะทำให้เพื่อนสนิทรุ่นน้องของเธอตกงาน ใจเย็นๆหน่อยสิออน แพรพราวเอ่ยเตือน เย็นไม่ไหวแล้วพี่พราวอีลูกปลาเน่านั่นนับวันจะกลางใหญ่แล้ว ทั้งคู่เดินออกมาที่ระเบียงทางด้านหลังออฟฟิศที่มีสวนหย่อมกับเก้าอี้นั่งพอให้ออนิชาได้หายใจหายคอระงับอารมณ์ตัวเอง คิดดูนะพี่พราวจู่ๆมันก็มาคุยว่ามันไปเที่ยวกับพี แพรพราวลอบถอนหายใจเธอไม่แน่ใจหรอกว่าที่ปาหนันมายั่วออนิชาจะเป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหนแต่ที่เธอเห็นด้วยกับวิไลคือออนิชาไม่ควรเอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนในเวลาทำงาน พี่คิดว่าเธอควรจะไปถามต้นสายปลายเหตุของเรื่องที่แท้จริงซะก่อน คนที่ออนิชาควรจะไปพูดคุยด้วยก็ไม่พ้นคนกลางอย่างพีรพล แน่นอนค่ะพี่พราว ออนิชากัดริมฝีปากตัวเองด้วยความเจ็บใจ ยังไงอ่ะ ออนก็ต้องไปคุยกับพีแน่ๆเรื่องนี้ อย่าให้รู้เชียวว่าแอบไปยุ่งกับนางนั่น พูดจบเธอก็ทำท่าเข็ดเขี้ยว แพรพราวส่ายหน้าไปมาอย่างเอื่อมๆใช่ว่าเธอเพิ่งจะเคยได้ยินถึงกิตติศัพท์ความเจ้าชู้ของพีรพลและครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ออนิชามีเรื่องกับผู้หญิงเพราะพีรพล ออนิชาเคยตามอาละวาดคนที่มาข้องแวะกับคนรักหนุ่มเคยแม้กระทั่งร้องไห้ร้องห่มมาให้แพรพราวปลอบใจก็หลายครั้งเพียงแต่ครั้งนี้พีรพลเลือกที่คนใกล้ตัวมากจนออนิชานึกเจ็บใจกว่าคราวอื่นๆคอยดูเถอะ ออนจะฟ้องคุณตรียุทธ แฟนของเธอก็อาจต้องตกงานด้วย แพรพราวพูดเปรยออกมา ช่างไปเลย ออนิชาไม่สนใจ ไม่ต้องร้องเพลงก็ดีค่ะ มีแต่ปัญหา ใจเย็นๆบ้างเถอะออน แพรพราวเอ่ยเตือนสติ เธอรู้จักพีรพลก็เพราะเขาเป็นนักร้องของที่นี่ แล้วมันก็เป็นอาชีพของเขา จู่ๆเธอจะไปทำลายอนาคตเขาได้ยังไง แล้วพี่พราวจะให้ออนทำไง เธอถามกลับ แพรพราวเอื้อมมือมาแตะหลังมือออนนิชาอย่างเห็นใจ อีกฝ่ายก็รู้ถึงความปรารถนาดีของแพรพราว ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน หากทั้งคู่ยังสนิทสนมกันราวกับพี่น้อง แพรพราวจึงกล้าที่จะเอ่ยเตือนออนนิชา ออน เธอเรียกเสียงอ่อนโยน ผู้ชายน่ะ ถ้าเขารักเรา เขาจะไม่มีวันไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นเด็ดขาด ออนก็รู้ใช่ไหม เพียงคำพูดเท่านั้น ออนนิชาถึงกับน้ำตาร่วงเผาะ ค่ะ ออนรู้ เธอเงยหน้าขึ้นสบตาแพรพราวก่อนจะสารภาพทั้งน้ำตา แต่ออนรักเขานี่คะ รักมากจนไม่รู้ว่าจะเลิกกับเขาได้ยังไง ออนบอกอย่างไม่อายนะพี่พราว ออนทุ่มเทให้เขาหมดทั้งตัวและหัวใจ จนไม่รู้ว่าถ้าไม่มีพี ออนจะทนอยู่ได้หรือเปล่า เวลาต่อมา ตีดตีดตีด ฮัลโหล คุณพราว วันนี้ผมไปรับนะ อยากพาคุณมาทานข้าวเย็นที่บ้านด้วย แต่พราว อย่าปฏิเสธผมเลยนะ คุณผลัดผมมาหลายครั้งแล้ว แบบนี้เมื่อไหร่คุณจะสนิทกับที่บ้านผมสักที แพรพราวถอนหายใจออกมา หากใครที่ไม่รู้จักและบังเอิญมาได้ยินเข้าคงคิดว่าแพรพราวกับการันเป็นคู่รักวัยหนุ่มสาว ทั้งที่อีกฝ่ายอายุสี่สิบต้นๆแล้ว ตัวเธอเองก็ไม่ใช่เด็กสาวรุ่นๆที่คิดจะมีครอบครัว แล้วต้องผ่านความเห็นชอบจากผู้ใหญ่ ฝ่ายเธอคงไม่มีใครมีปัญหา เพราะแม่บังเกิดเกล้าของเธอเสียไปได้กว่าสามปีแล้ว ส่วนครอบครัวทางพ่อคงไม่มีส่วนที่จะตัดสินใจใดๆในชีวิตเธอ แม่ของแพรพราวเป็นบ้านที่สองของพ่อนายดำรงพ่อของแพรพราวเสียชีวิตก่อนแม่ของแพรพราวไม่กี่ปี แม้ว่าพ่อจะทิ้งทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งไว้ให้เธอ แต่มันก็มาพร้อมกับความจงเกลียดจงชังของครอบครัวบ้านใหญ่ เธอไม่มีญาติสนิทหรือพี่น้องสักคน เพราะแบบนี้หรือเปล่าที่เธออ่อนไหวไปกับหนุ่มใหญ่อย่างการัน ผู้ชายรุ่นเขานอกจากจะสุขุมแล้ว ยังอบอุ่นชดเชยสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของแพรพราว เธอคบหากับเขามานับปี แต่ยังไม่มีการตกลงปลงใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเป็นเรื่องเป็นราวใครต่อใครที่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางต่างพากันเข้าใจว่าเพราะความเป็นเพลย์บอยของการันที่ยังไม่อยากลงหลักปักฐานกับใคร แม้แต่ผู้หญิงที่ทั้งสวยและเก่งอย่างแพรพราว มีแต่แพรพราวเองที่รู้ดีว่าเพราะเหตุใดเธอถึงยังกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะใช้ชีวิตคู่กับการัน เลิกงานแล้วผมไปรับนะ เขาพูดรวบรัดก่อนจะวางสายไป แพรพราวได้แต่เอนตัวพิงพนักอย่างรู้สึกเหนื่อยใจ จนวิไลที่เดินผ่านมาพอดีเห็นเข้าจึงอดทักไม่ได้ เป็นอะไรหรือเปล่าพราว แพรพราวยิ้มเจือนๆออกมา
เปล่าค่ะพี่วิ
ท่าทางเหมือนเหนื่อย
ก็พอดีเย็นนี้คุณรันจะมารับไปทานข้าวที่บ้านเขาค่ะ
แพรพราวเอ่ยเล่าให้วิไลฟัง โอ๊ยก็ดีสิจ๊ะ วิไลร้องด้วยความตื่นเต้น นี่ก็เท่ากับว่าคุณการันคงอยากเปิดตัวพราวกับครอบครัวของเขามากขึ้น แพรพราวส่ายหน้าไปมา
พราวกลัวจะไม่ใช่แบบนั้นนะสิคะ
เธอถอนหายใจออกมา
คุณการันเป็นลูกชายคนเดียวในครอบครัวใหญ่ไม่ใช่แค่ครอบครัวของเขาเองแต่บ้านนั้นยังมีญาติพี่น้องคนอื่นๆที่อยู่ในรั้วบ้านใหญ่ด้วยกัน
แค่คิดเธอก็รู้สึกถึงความวุ่นวาย
พี่วิก็รู้ พราวเป็นโรคกลัวญาติเยอะ
วิไลสนิทกับแพรพราวมากพอที่จะรู้เรื่องชีวิตส่วนตัวของเธอบ้างแพรพราวคงเข็ดขยาดกับญาติทางฝั่งเมียหลวงของพ่อ ก็เธอมันหัวเดียวกระเทียมลีบ วิไลพูดแค่นออกมาแพรพราวหัวเราะเบาๆไม่รู้สึกโกรธวิไลเพราะรู้ว่าอีกฝ่ายกระเซ้าเล่น
ค่ะ ไม่เคยชินซะเลยกับชีวิตที่ต้องแวดล้อมด้วยญาติพี่น้อง
แต่ถ้ามันไม่วุ่นวายพี่ก็ว่าอบอุ่นดีนะ วิไลมองโลกในแง่ดี
ขอให้มันเป็นแบบนั้นเถอะค่ะ
เอานะ วิไลตบไหล่แพรพราวเบาๆ เธอก็ผ่านปัญหาอะไรต่อมีอะไรมาตามลำพังเท่านี้คงไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ วิไลทิ้งคำถามที่เป็นเหมือนระเบิดลูกใหญ่ไว้ในใจของแพรพราว คนที่รักกันเขาก็ต้องร่วมกันฝ่าฟันปัญหาทุกอย่างไปจนได้ถ้าเธอรักเขาเรื่องแค่นี้พี่ว่าไม่มีความสำคัญอะไรสิหน่อย แพรพราวนิ่งเงียบหลังจากวิไลเดินผ่านไปแล้วเธอนึกถึงแม่ของตัวเองที่อดทนกับปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะความรักที่มีต่อพ่อของเธอ เธอถอนหายใจอย่างรู้สึกเหนื่อยหน่ายเมื่อนึกถึงความอดทนที่ต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องญาติพี่น้องของการันถ้าเธอจะต้องตกลงปลงใจกับเขา เธอเหลือบดูนาฬิกาอีกไม่กี่ชั่วโมงการันจะมารับเธอแพรพราวจึงเบนความสนใจของเธอกลับมาที่งานตรงหน้าจนเวลาล่วงผ่านไปถึงเวลาที่นัดหมายแพรพราวเก็บข้าวของส่วนตัวลงกระเป๋า วิไลกับออนิชากำลังจะกลับบ้านจึงเดินผ่านมาแวะทักทาย
อิจฉาพี่พราวจังวันนี้จะได้ไปเปิดตัวกับครอบครัวคุณการัน
ออนิชามองผ่านเลยไปที่ปาหนันเธอถือโอกาสประชดประชันไปถึงหูของปาหนัน
รักกับคนโสดไม่มีเจ้าของก็ดีแบบนี้ละค่ะพี่พราวยังไงก็มองเห็นอนาคตดีกว่าพวกที่ชอบกินน้ำใต้ศอกคนอื่น
ออนิชาเหยียดริมฝีปากอย่างดูแคลน
พวกไม่มีอนาคต อย่างดีผู้ชายก็เห็นเป็นแค่ของเล่นสนุกสนุกเพราะตัวจริงเขาเอาไว้เชิดหน้าชูตา
วิไลสบตากับแพรวพราวรู้ในทันทีว่าออนิชาหมายถึงใคร พอได้แล้วออน วิไลปรามเบา
เธอนี่ไม่ไหวจริงๆอยู่ดีไม่ว่าดีอยากมีเรื่องอีกหรือไง
ๆพูดแล้วก็ดึงตัวออนิชาให้เดินออกไปจากออฟฟิศเสียงโทรศัพท์ของแพรพราวดังขึ้นเธอกดรับสายของการัน ค่ะคุณรัน ปาหนันเหลือบมองแพรพราวด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความริษยาเธอเห็นแพรพราวคุยโทรศัพท์กับการันอีกสองสามประโยคก่อนกดวางแล้วสะพายกระเป๋าส่วนตัวเดินออกจากออฟฟิศปาหนันหยิบโทรศัพท์ของเธอก่อนจะเลือกดูชื่อของเพื่อนสนิทเธอกดหารินรินลดาน้องสาวคนเล็กของการันทันที แพรพราวนัดกับการันที่ลานจอดรถเธอต้องจอดรถส่วนตัวทิ้งไว้ที่โรงแรมแล้วการันจะไปส่งเธอที่บ้านเองรวมทั้งไปรับแพรพราวในตอนเช้า และระหว่างที่เธอเดินมาที่ลานจอดรถตอนนั้นเองเธอก็ได้พบกับใครคนหนึ่งคนที่ตามมาอยู่ในความคิดของเธออยู่ตลอดเวลานับตั้งแต่ที่ได้รู้จักกัน คุณพราว ภาคภูมิเงยหน้ามาเจอแพรพราวขณะที่เขากำลังจะเดินผ่านลานจอดรถเพื่อจะกลับบ้านเช่นกันมอเตอร์ไซค์ของเขาจอดอยู่ตรงที่อนุญาตให้จอดอยู่อีกฟากหนึ่งของลานจอดรถยนต์ จะกลับบ้านแล้วเหรอครับ เขาเอ่ยทักเธอออกมาแพรพราวพยักหน้า อืม แล้วเธอล่ะ ผมกำลังจะไปเอารถครับ มอเตอร์ไซค์ของผมจอดอยู่ด้านโน้น เขาเอ่ยบอกก่อนจะถามเธอต่อ เครื่องปรับอากาศโอเคแล้วใช่ไหมครับ เธอพยักหน้าให้เขา เออนายดิน แพรพราวตัดสินใจพูดกับเขาเธอจะได้เลิกกังวลใจเสียที วันนั้นที่ฉันพูดกับเธอ เรื่องนั้น เขาตกใจเล็กน้อยเพราะไม่นึกว่าเธอจะเอ่ยถึงสิ่งที่ยังค้างคาใจเขาอยู่เช่นกันหลังจากวันที่กลับจากบ้านเธอเขามาทำงานด้วยอาการเหม่อลอยเพราะมัวแต่ครุ่นคิดถึงคำพูดของเธอที่บั่นทอนความเชื่อมั่นของเขา เธอ ไม่โกรธฉันใช่ไหม เธอถามเขาตรงๆเพียงเท่านี้ดินก็ยิ้มออกมาได้ ไม่เลยเขาไม่เคยโกรธเธอแต่ละอายใจมากกว่าที่ริอาจจะเอื้อมคว้าพราว ไม่ครับ รอยยิ้มของเขาทำให้เธอรู้สึกหวั่นไหวประกายตาที่เต้นระยิบระยับของเด็กหนุ่มทำให้แพรพราวหัวใจเต้นแรง ฉันไม่อยากให้เธอคิดว่าฉันดูถูกเธอ ผมเข้าใจครับคุณพราว ก่อนที่รถยนต์ของการันจะขับเข้ามาจอดใกล้กับที่ทั้งสองยืนคุยกันอยู่ภาคภูมิหันมองรถสปอร์ตคันหรูที่คนขับเป็นผู้ชายท่าทางภูมิฐานเขาสวมแว่นกันแดดแบรนด์หรูเมื่อมองผ่านกระจกรถมาที่แพรพราวเธอเอ่ยลาเขา ฉันไปก่อนนะนายดิน ชายหนุ่มได้แต่มองตามหลังแพรพราวที่ก้าวไปที่รถหรูคันนั้นเธอเปิดประตูขึ้นไปนั่งเคียงข้างผู้ชายคนนั้นครู่ต่อมารถหรูก็เคลื่อนออกไปสายตาของภาคภูมิยังมองตามรถคันนั้นอย่างลืมตัวหัวใจที่พองโตเพราะคำพูดอาทรของเธอเมื่อครู่หัวใจของเขาในเวลานี้มันเหมือนลูกโป่งที่ถูกเข็มแทงจนไม่เหลือความพองฟูทว่าแววตาของชายหนุ่มหม่นลงทันที ไงวะไอ้ดิน เจตเดินเข้ามาตบบ่าลูกน้องของตัวเองที่เขารักเหมือนน้องชายเขาเห็นภาคภูมิมาตั้งแต่เด็กนึกชื่นชมความอดทนขยันขันแข็งและสู้ชีวิตของภาคภูมิเขาสังเกตเห็นสายตาที่ภาคภูมิมองแพรพราวก็พอรู้ถึงความรู้สึกของเด็กหนุ่มรุ่นน้อง เจตไม่เคยเห็นภาคภูมิมีคนรักสักคนเหมือนเด็กรุ่นรุ่นที่พอเริ่มโตก็มีเด็กสาวๆควงอวดเพื่อนบ้านเขาไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้แม้ว่าเขาจะรูปร่างหน้าตาดีมีผู้หญิงมาติดพันมากหน้าหลายตาแต่เขาก็เบนความสนใจมาที่เรื่องงานรวมทั้งพยายามเรียนต่อแพรพราวอาจเป็นผู้หญิงคนแรกด้วยซ้ำที่เจตเห็นเขาสนใจ คนแรกก็ทำท่าว่าจะต้องผิดหวังซะแล้ว เจตถอนหายใจออกมานึกโทษตัวเองที่ปล่อยให้เขาไปบ้านของแพรพราวในวันนั้นทำให้เด็กหนุ่มมีโอกาสใกล้ชิดจนคงจะยั้งใจตัวเองไม่อยู่
ชอบเขาเหรอวะ
เจตภพถามตรงๆจนภาคภูมิหันมามองเขา แล้วอาการนิ่งของภาคภูมิก็เหมือนเป็นคำตอบอย่างดี
คุณพราวก็สวย เป็นธรรมดาใครเห็นก็ต้องชอบ แต่พี่อยากเตือนให้เองยั้งใจไว้บ้าง เขาอายุมากกว่าเองหลายปี แล้วที่สำคัญ
เจตมองตามรถยนต์คันหรูที่ขับพาแพรพราวผ่านประตูโรงแรมออกไป
เขามีแฟนแล้วใช่ไหม พี่
เขาเอ่ยถามเจตภพออกมาพร้อมคำเปรยอย่างเศร้าๆ
แฟนเขาคงรวยมาก อืม เพื่อนของคุณตรียุทธ
ภาคภูมิพยักหน้าพลางยิ้มเจือนๆ
ผมก็พอรู้ครับ อย่างคุณพราวคงต้องหาคนที่เหมาะสมกับตัวเอง ผมมันก็แค่หมามองเครื่องบินนะพี่ เฮ้ย อย่าดูถูกตัวเองสิวะ อย่างเอ็นถ้าเรียนจบมีงานที่ดีทำกว่านี้คิดคร้านจะหาแฟนดีๆกับเขาได้สักคน อาจจะสวยกว่าสาวกว่าคุณพราวก็ได้
เจตเอ่ยปลอบแต่ภาคภูมิได้แต่ส่ายหน้า
ไม่หรอกครับพี่ ผมยังไม่อยากมีใคร อยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว สบายดี
เขาพยายามปลอบใจตัวเองทั้งที่ในใจแทบแหลกสลายลงด้วยความผิดหวังเมื่อแน่ใจว่าแพรพราวมีคนที่รักอยู่แล้ว จบไปอีกตอนแล้วนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสนุกหรือเปล่าชอบไหมคะถ้าชอบฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามไว้เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปรวมถึงแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้มาฟังด้วยนะคะขอบคุณค่ะเจอกันในตอนหน้าค่ะ